หนึ่งไปตั้งกลางตั้งกลางตั้งกลาง เดินเดินมา ตั้งคือหยุด ตั้ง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 เว้นหน้ามาเดินไม่ดีเดินไม่ดีเดินไม่ดีเดินตั้งกลางเออขยับมา เดินขยับมาดีหน้าเดินหน้าดีหน้าเดินหน้าดีหน้าไว้
พี่พี่ถอยพี่ถอย
ทับไว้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 
เฮ้ยผมเชียร์อยู่สู้
ๆขยับมาขยับมาเดินขยับมาเดินขยับมาเพื่อนขยับมาเทียช่องไอ้ไปขยับมาดีหน้าดิขยับมาหน่อย เทียช่องขยับมาอีกขยับมาอีกขยับมาอีกเดินขยับมาอีกเดินขยับมาอีกเดินขยับมาอีกกูกินแรมเยอะขยับมา
เฮ้ย
เออกินแรมเยอะ
โอ้ตายเหี้ย
ยืนไว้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 ก่อนขึ้นนะปะขึ้นนะสามสามสอง หนึ่งขยับขยับขึ้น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 มีแรงนะมึงต่อยเออมันมันเออมันแข็งหมดมันแข็งหมดมันแข็งหมด มันแข็งหมดมันแข็งหมด ตอมมือเดียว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  มึงจะมึงจะต่อยใครเดี๋ยวกูดิได้ จะเอาใครจะเอาใครกูดิได้ มึงมึง มึงเล็กเลยเล็กเลยเล็กเลยเล็กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตายว่าเล็กมาต่อยไปเลยต่อยไปเลยตามมองหน่อยตัว
ปิดแลนได้นะวีมันตายแล้ว
เออ ขอดิหน่อยดิขอดิหน่อยดิดีแล้วดีแล้วเออ
ยังเยอะแล้ว
ครับผม
เอาใหม่มึงไม่คือคือ คือมึงต้องขยับเดินเร็วนี้ว่าสตอหมดเร็วสตอหมดเร็วมากอะ
เร็วมากมันมัน
ปั๊มน้อย
ไปไปไปเดินมาเดินมาเดินก่อนเดินมา เดินมาก่อนเดินมาก่อนเดินมาก่อน
กดพนาเปียด้วย
ตั้งกลาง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 ตั้ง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 ขอกิ้งไอ้ดงดีแล้วต่อย เออขยับมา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 
มีมีตัวนึงข้างหลังข้างหลังหลอดไว้หลอด
เดินเดินขยับมาขยับมา เดี๋ยวช่องไปหน้าไว้เออข้างหลังต่อยตายไม่เป็นไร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 ตอมดิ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 
ตอมอยู่ตอมอยู่
เออตอมนั่นแหละตายมองตายสองฟังกูเดินเลยสามพร้อมกันทำหมัดสามสองหนึ่งขยับเดินขยับเดินมันไม่มันไม่เหลือมองตัวเดียวขยับ
แข็งแข็ง
เดินขยับไอ้บอยบีตะเกไอ้
ตายเดโวอยู่เดโวอยู่
ไอ้บอยบีตะเกไอ้นี่ไว้เออตอมไว้
กูเดโวอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยืนไว้ตอมไว้ตอมไว้
แข็งหมดแล้ว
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 อะไรวะ
มันแข็งหมดแล้ว
ต่อยแรก
รถแผลเปล่า
แข็งหมดแล้วมันแข็งหมดแล้ว
ตอมไว้ตอมไว้ตอมไว้วิตายปะวิตายปะ
แข็งหมดแล้วมันแข็งหมดแล้ว
วิ่งอยู่จับอยู่จับอยู่วิ่งวิ่งวิ่งข้างบนวิ่งข้างบนต่อยหน่อย ข้างบนข้างบนข้างบนเออตาย
เลยต่อยเลย
มองหลังมองหลังรอดหลังรอดหลังนะมีมองหลัง
ตอมตอมไว้ตอมไว้
มองมันหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
เหลือตัวเดียวมองเหลือ
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หลังตัวเดียวหลังตัว
ตอมกำแพงไว้ดิฮะเดินตอมตอมไว้ดิตอมไม่หยุดดิตอมแบบอย่าหยุดอะ
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายนะมองอ่ะ
ตอมไว้อย่าหยุด
เดี๋ยวกูเล่นเอง
อ่าปล่อยให้เคนดวนปล่อยให้เคนดวน
นี่ข้างล่างข้างล่าง
ตายดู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 ลูกแก้วคนนึงดูลูกแก้วคนนึงเออเฮ้ยต่อยไม่ตาย
เฮ้ยมันอึดอ่ะ
ตอนแรกอ่ะมีคนต่อยไม่ตายไง
ไอ้อ่องเด้งยังไงวะซับซับรอ
อิมอิม
อิมอิมอิม
กลางเหมือนเดิม สิบวิ สิบวิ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 ห้าสี่สามสอง หนึ่งไป เดินเดินเดินตั้งกลางเหมือนเดิมตั้งกลางเหมือนเดิมเดินก่อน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 ตั้ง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 ค้าง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ขยับอ่าเดินขยับมาดีหน้าเลยเดินขยับมาอย่าไปหยองอย่าไปหยองอย่าไปหยองเออขยับมา
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ยืนเล่นไว้ขยับมาอีกทีช่องเดินขยับมาอีกกดพานาเซียขยับไปตายวะขยับอีกขยับอีกขยับอีกต่อยดงก็ต่อยดงก็ต่อยดงก็ต่อยดงเดินขยับฟังกูนะเตรียมเดินนะมองพร้อมเป้ามองพร้อมเป้าขอเสียงหน่อยฮัลโหลสามสองหนึ่งขยับเพื่อนเดินเดินขยับข้างหลังเดินหน่อยข้างหลังเดินหน่อยข้างหลังเดินหน่อยขอเบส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 กูดีให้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 ดีเยอะดีเยอะพร้อมต่อยพร้อมต่อยพร้อมต่อยเพื่อนกูดีให้เยอะ
ได้ได้ได้พร้อมพร้อม
เอาเอาแล้วบอกเอาแล้วบอกเอาแล้วบอกพร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอกไอ้ฮาร์ดไอ้ไอ้ไปเตรียมเข้าสามสองหนึ่งไอ้ไปเข้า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 ไปเดินไปเดินขอปัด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 ฟังกูพร้อมไหมหมองเหลือคนเดียวเหรอเตรียมโคตรรอสามสองหนึ่งขยับเดินขยับหน่อยเดินขยับหน่อยกูดีแล้วดีแล้วเพื่อนโอ้ยเออปัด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 แลนมีใจเย็นยืนหน่อยยืนหน่อยกูดีให้กูดีให้กูดีให้
ต่อยมองมานะ
กูดีอยู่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 ใจเย็นมองมันตายป่ะเหลือตัวเดียวมองเหลือตัวเดียวใจเย็นนะยืนก่อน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 โก้พร้อมบอกโก้พร้อมบอก
พร้อมพร้อมพร้อม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอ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 ยืนไว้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 มันต้องรีบมันต้องรีบขอปัดไว้ขอปัดไว้ขอปัดไว้ขอเบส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 
ครู
ปัดไว้นะกูโดนจี้กูโดนจี้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมองเต็มขึ้นนะดีหน้าแล้วเตรียมเตรียม
มากี่เสิร์ฟหลังหน่อยเสิร์ฟพี่
สามใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้โก้เตรียมสามเดินขยับทีช่องนี้ขยับหน้าหน่อยขยับหน้าให้กูหน่อยช่องเดียวช่องเดียวช่องเดียวเดี๋ยวไอ้นี่กูหมดสามสองหนึ่งขยับเดิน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 มีแรงเดินเดินเดินหน่อยข้างหลังเดิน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 ไอ้โก้เดิน
ติดรับ
โอ้โหยืนก่อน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 
ติดลามติดลาม
ปัดปัดหมองปัดหมองหลังปัดหมองหลังกูจะหมดแล้วไอ้ของกูจะหมดของปั๊มกูจะหมดของปั๊มกูจะหมดต้องเดินต้องเดินต้องเดินต้องเอาเดินใส่เลยนะหมดนะพร้อมนะสามสองทุกคนหนึ่งไอ้เดิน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 ต้องเอาต้องเอาปั๊มกูจะหมดดีแล้วดีแล้วดีแล้วมองดีแล้วเออมองตาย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 เพื่อนขยับมีไอ้อาร์อยู่เปล่า
แลนแลนออกเลย
ไม่มีแรงไม่มีแรงตอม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 ปัดกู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 
ให้ปิดแลนนี่
ปั๊มกูหมดปั๊มหันหันเอาไว้ก่อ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 น
ต่อยไปแล้ว
เอาพีก่อนเอาพีก่อนปีแล้วนะ
สวยสวยสวย
พี่ตายพี่ตายพี่ตาย
ต่อยตัวไหนตัวไหนตัวไหนระบุมาเลย
ปั๊มหมดว่ะ
อะไรขาดต้องบอกบอกบอกให้เขาซื้อไว้รอเลย
พานาเซียพานาเซียไอ
เสกหมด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 
เออขอซื้อสตอด้วยสตอไว้เที่ยงเลยผมนะ
สลิมสลิมสักห้า
ต่อก็หมดว่ะ
เอ้ยเอาว่ะ
ใช้เยอะมากแค่เกมนี้
เออเยอะเยอะเยอะมาหน่อยสตอมีป่ะใครมีสตอใครมีสตอเฮ้ยสตอไม่ไม่ต้อง
เออสับกันบักกี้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 แบ่งกันแบ่งกันเบสแบ่งกันไอจีเออสวยมาจ่อเลยใครพร้อมแล้วมาจ่อเลยมาจ่อเลยมาจ่อเลยมาจ่อข้างหน้าก่อนดิเดี๋ยวค่อยมาเอามาเอาข้างหน้านี่ไปยืนทำไมข้างหลังแล้วเดี๋ยวให้ไอ้นี่ที่เอาเออไอ้ไปยืนข้างหน้าดิเก่าๆหน่อยเออเดี๋ยวไม่ฟังกูนะวิ่งซ้ายปุ๊บแล้วลงล่างให้สุดเลยนะเดี๋ยวเล่นคุกกิ้งเอานะ
ได้
ไม่ขุนนะ
โอเค
โอเคสิบวิสิบวิวิ่งซ้ายออกไปปุ๊บเราวิ่งฉีกลงล่างไปเลยนะล่างให้สุดเลยนะแบบ
ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่อง
ไปพร้อมไป ไปดิเดินก่อนดิเดินก่อนดิลงล่างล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 ง ลงก่อนลงก่อนแอบหน่อยแอบหน่อยแอบหน่อย เออแอบหน่อยแอบหน่อย ต้องรีบต้องรีบต้องรีบเฮ้ยข้างหลังเอามาใช้วะ ปัดไว้มันอยู่ตรงไหนอะ
เฮ้ยมันมันลงหาหา
เฮ้ยมันลงล่างหน่อยลงล่างมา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 หน่อยชี้กำแพงหน่อยเออ มันอยู่ข้างบนไว้นั่นแหละมันอยู่ข้างบนเรามันอยู่ข้างบนเรามันอยู่ข้างบนเรามองมองเตรียม
เยอะแข่งเยอะ
มองเตรียมมองเตรียมขยับขึ้นได้ปะขยับขึ้นหน่อยขยับไอ้บอยดิเลยบอยบอยกดดิเลยเออเล่นหน้าเก่าไว้เลยบอย
พร้อมนะ
ครับผม
มันต้องรีบต้องรีบต้องรีบดิเยอะดิเยอะดิเยอะแล้วบอกตะโกนหน่อยกราฟยืนข้างหน้าไว้ไปข้างหน้าไปเข้าไปเลยไปเข้าไปเลยยืนทำไรอะไปเข้าไปเลยเอออย่าฉีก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 ขยับขึ้นมา ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาดิเยอะดิเยอะดิเยอะ
ไปเข้าไป
ยืนไว้กดต่อยตรงนี้เออไปนั่นแหละทำมาเร็ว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 ทับไว้ทับไว้ทับไว้ขอเบสทีนึงทับไว้ฟังกูขยับเดินสามสองหนึ่งขยับขึ้นมาช่องหนึ่งขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมากูโดนตะแลนขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยกูต่อยได้กูต่อยได้กูต่อยได้เอออย่าหยอง
กูโดนสะท้อนไอ้เหี้ย
ได้ได้ไม่ต้องตกใจเออได้อยู่มันแข็งมันแข็งหมดทำไว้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 เออยืนไว้ทำไว้ทำไว้ จะต่อยอะไรบอกจะต่อยใครแล้วบอกจะต่อยใครแล้วบอกกูมองไม่เห็นเลย
ต้องหนึ่งหนึ่งด้วย
จะต่อยใครแล้วบอกพร้อมยังปาดขวามาหน่อยได้ปะ
สีเมย์เมื่อกี้ไม่โดนเป็นล่วงง่ายเกิน
เออยืนไว้ยืนไว้ตามไว้ตามไว้ตามไว้ วิ่งตายป่ะวิ่งตายป่ะวิ่งตายกูปิดแล้วได้ป่ะวิ่งตายป่ะวะ
พี่อยู่ซ้ายพี่อยู่ซ้าย
ตามตามตามไว้ไอ้อาร์ตเอาไอ้อาร์ตเอาไปตามเลยอาร์ตเอาไปตามเลยเลยเออ
จะหมดแล้ว
เฮ้ยบาดบาดบาดหน่อยจับบาดหน่อย
ชนะชนะ
จับบาดหน่อยจับบาดมันหน่อยจับบาดมันหน่อยเดี๋ยวเราแข็ง
ไอ้เหี้ยแข็งแข็งแข็ง
แข็งแข็งแข็ง
แข็งตอนหมด
ไปไอ้ไอ้เพื่อนดิเพื่อนดิเพื่อน
แข็งแข็งผมแข็งผมแข็ง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วปัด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 เพื่อน
ตอ
เอาขวามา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 
มาเลยรอสองร้อยอ่ะเอามาก่อน
อาบาดมันก่อนดิเหี้ยมันฟอโจ๊กเอาปัดดำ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 ปัดมันต่อยเลยต่อยเลยไม่เป็นไร
นานแล้วนานแล้วนานแล้ว
เออ
เริ่มดู
ไปเหี้ย เฮ้ยกูเห็นหมอมันกูเห็นหมอมันกูเห็นโดนกูโดน
โดนเหรอ
เฮ้ยเจะบอกว่าเห็นซึ่งหน้าเลยนะแก
เรายืนเฉยเลยเรายืนเฉยเลยเรา
ยืนมันต่อยเลยยืน
ยืนรอให้ต่อย
safety ตัวเองไว้
เราแพ้เหรอ
เราจะชนะ
เออมาเพื่อนมัน
ชนะชนะ
ได้แล้วผม
เหี้ยมีตังค์ซื้อกูเหี้ยปั๊มหมดไปสตอหมด
แต่ปั๊มรอเลยเนี่ย
ปั๊มหมดไอ้เหี้ยไอพีหมด
อ่า
ปั๊ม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 
ปูหมดสตอหมด
ต่อหมด